สอง
ขอบคุณค่ะพี่นกเอี้ยง หนูติดตามอยู่ แต่ว่าหนูจำชื่อบ่ได้ เห็นคลิปทุกคลิปเลยจ้ะ คลิปอันที่ว่าน้ำมันอยู่ประเทศลาว อัน จ้า แล้วก็เห็นนั่นถ่ายคลิปในทีวี กับพี่เต๋า ภูสินทร์ค่ะ
ฮู้บ่ลาวเป็นไผ เคยเห็นคลิปหยังของลาว เออ น้ำมัน น้ำมันอยู่พุ้นน่ะ ยากหลาย ขาดแคลนหลาย อยู่นี่สบายเนาะ
จ้า สู้ๆ เด้อค่ะ หนูให้กำลังใจคนลาวนะคะ สู้ๆ ค่ะ
ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไปไสอ้าย
ไปเติมน้ำมันรถครับ
เติมน้ำมันรถ มันสิบ่ได้ต่อแถวเรียงแถวอันคืออยู่ สปป ลาวบ่เนาะ
ครับผม บ่ดีครับ คันช่องว่างก็เข้าเติมเลยครับ
ราคาตอนนี้ตกอยู่เท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าเป็นดีเซลที่เฮาสิไปเติมก็ 35 บาทครับ แม่นครับ
35 บาท เต็มถังรถคันนี้หมดไปเท่าไหร่
ประมาณ บ่น่าจะเกิน 2,000 คิดว่านะครับ บ่น่าจะเกิน 2,000 ครับผม
น่าจะเกิน 2,000 เนาะ โอเคอยู่ ตัวนี้บ่
ตัวพี้ครับ มันจะเป็น ปตท.
อ๋อ เนาะ
ครับ เซเว่น อยู่เฮามันมีหลาย อันนี้ปั๊มเชลครับ เชล แล้วก็คาเทค
อ๋อ อยู่ไทยมันจะมีหลายปั๊ม แต่ว่าดังๆ แน่นี่แม่นมีปั๊มใดแน่ ปตท.
ปตท. ครับ ปตท.
ดังสุดเนาะ อยู่ลาวก็คือกันนี่แหละ อยู่ลาว อยู่ลาวกับ ปตท.
คือ ดังสุด
เดี๋ยวนี้คนหลายแฮง แม่น
เพราะว่าส่วนมากผมสิเติมแต่ ปตท. ไหม
เออ คนลาวก็ลึ่งเลยไหม ลึ่งแต่เติม ปตท.
ครับ เพราะว่า
เขาเจ้าว่ามันสะอาดกว่า
ผมว่ามันอีหยังว่ามาตรฐานมันดีสุดแล้วไหมครับ ที่เตรียมเติมน้ำมันนะ แล้วก็นี่ โอ้ย ตะกี้ 1,400 1,500 ก็เต็มถังแล้วครับ รถ อันนี้มันขึ้นหลาย ตะกี้คันเป็นดีเซล 20 กว่าบาทหนึ่ง ซุมื้อขึ้นฮอด 35 บาท
ขึ้นเงินเฟ้อบ่อยู่ไทยกะ
ขึ้นครับ เอาไป ประมาณก็กลางปลายๆ เดือนนี่สิขึ้นฮอด 38 บาท
ป้า คันทางไทยขึ้นนี่ อยู่ลาวนี่แฮงจะขึ้นไปตื่มอีกเด้นี่พี่
ขึ้น ขึ้นครับ ขึ้น
แม่น เพราะว่า ปตท. นี่ก็แม่นของไทยเลยแม่นบ่ แสดงว่าลาวก็นำเข้าจากไทยอีกเทื่อนึง
แม่นๆ ครับ ต่ออีกตัวหนึ่ง ยิ่งสิแพงกว่าเก่าอีก
ปัจจุบันอยู่ลาวนี่ขนาดแพงยังต่อแถวยากกันซื้อแล้ว อนาคตนี่ก็คือสิแม่นแบบบ่ได้ยากกันซื้อละ บ่ขี่ละ บ่มีเงินใส่น้ำมัน
หลายคนนะเขาเจ้าข้ามมาเติมไทยเลยแหม แม่น เพราะว่าเขามันไปง่ายมาง่ายแล้ว
โอ้ ครับ
เออ เนาะ
ครับ นี่ปั๊มข้างหน้าเบิ่งราคาก็ได้ครับ ราคา แต่ว่าเบนซิน 95 นี่ 45 บาทครับ ตะกี้ผมเติมน้ำมันนั่น มอเตอร์ไซค์กี่ 50 บาท เต็มถังตะกี้ ซุมื้อต้องมี 80 มี 100 นี่แหละ 44 บาท 95.
ໂອ້
45 44 44 แล้วก็ 35 บาท เกือบ 36 บาทแล้วนี่
ຖືກສຸດແມ່ນ 35 บาทບໍ?
แม่นครับ
35 บาท ເປັນນ້ຳມັນດີເຊວ.
ดีเซลเท่าไหร่ครับ อันเฮาสิไปเติม
ดีเซล
ບັນຍາກາດເນາະພີ່ນ້ອງ.
แม่นครับ
ບັນຍາກາດຢູ່ຝັ່ງໄທເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
เติมน้ำมัน นี่ บ่ได้ถ่า
ໂອ້ຍ ດີແຮງເນາະ ແບບໂລ່ງຫູໂລ່ງຕາເນາະ ບໍ່ໄດ້ອຶດອັດຄືຢູ່ບ້ານ. ຄືຢູ່ບ້ານນະ ແບບການສັນຈອນກໍໂຄດຕິດຂັດເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຈະພາກັນຕໍ່ແຖວເນາະ ເພື່ອໃສ່ນ້ຳມັນເນາະ ແຕ່ວ່າກໍແບບສອງສາມແຖວພຸ້ນໃດເນາະ ກໍກິນເລນໄປເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳມັນຂາດ ບໍ່ແມ່ນນ້ຳມັນຂາດເນາະ ນ້ຳມັນບໍ່ ບໍ່ຫຼາຍ ນ້ຳມັນບໍ່ພໍເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ລະມື້ເພິ່ນກໍຊິມີປະລິມານ 4,000 ລິດ 3,000 ລິດ 500 ລິດ ແຕ່ລະຈຸດ ແຕ່ລະເຂດ ແຕ່ລະແຂວງອີ່ຫຍັງກັນໄປເນາະ.
ບໍ່ພໍ
ຜູ້ໃດຈຳເປັນແຮງໆກໍຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເນາະ ຄືເຮົານີ້ກໍບໍ່ໄປຍາກແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິໜີມາໃສ່ຢູ່ໄທແລ້ວ ມັນສະດວກໂພດ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ມາເຫັນບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ?
ຄືດີແຮງເນາະ ແບບ ໂອ້ ເນາະ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານຄືກັນເນາະ. ແລ້ວກະໄດ້ຍິນວ່ານ້ຳມັນຢູ່ທາງຝັ່ງໄທກໍຈະຂຶ້ນຄືກັນເນາະ ຢູ່ລາວນີ້ກະກຽມຍາດກັນຕື່ມ. ຫວັງວ່າຈະຜ່ອນຜັນ ແລ້ວກະມີນ້ຳມັນຫຼາຍໆເນາະ ໃຫ້ເຮົາໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍສະດວກຂຶ້ນຕື່ມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແພງແຕ່ກໍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເດ້ ມັນກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ຊື້ຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ຢູ່ນີ້ເນາະ ເລີ່ມຕົ້ນ 35 ບາດເນາະ ຄັນຫາກວ່າທຽບເປັນເງິນກີບກໍປະມານ 18 19 ພັນເນາະ ກະສູງຢູ່ໃດ໋ ແຕ່ວ່າກະຍັງຖືກກວ່າຢູ່ບ້ານ ຄືຢູ່ບ້ານນີ້ກະປະມານ 20 ພັນ 22 ພັນ ຄັນແພງແດ່ກະເທົ່າໃດເນາະ 20 ປາຍພັນ 29 30 ພຸ້ນເນາະ. ໄປ ດຽວໄປເບິ່ງກັນວ່າເພິ່ນເຕີມມາເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
56 ลิตรครับ
56 ลิตร ตกเป็นกี่บาทคะพี่
56 ລິດ.
2,000.
2,000.
ครับ 2,000 เงินไทย.
ລອງມາຄູນເບິ່ງເປັນເງິນລາວເນາະ ວ່າມັນຊິຕົກຖືກເທົ່າໃດ ວ່າມັນຈະໄດ້ຈຳນວນລິດເທົ່າກັນບໍ່?
56 ลิตร
2,000 บาทเนาะ คูณ 530 ໝົດລ້ານປາຍ ຫານ 56 ລິດ.
56 ບໍ່ເລີ?
ເນາະ ລິດລະ 18 19 ພັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າວ ລອງເອົາຈຳນວນທັງໝົດໄປຫານໃສ່ລາຄາຢູ່ບ້ານເຮົາເບິ່ງ ວ່າມັນຈະໄດ້ຕົກຖືກຈັກລິດໃນລາຄານີ້.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານຄິດໄລ່ຊ່ອຍແດ່ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ນະ.
ເອົາເງິນບາດທັງໝົດ ເປັນ ແປງເປັນເງິນກີບ ແລ້ວຫານດ້ວຍລາຄານ້ຳມັນຢູ່ບ້ານເຮົາ ຕີປະມານ 21 22 ພັນ.
ຮຽບຮ້ອຍຄ່ະ.
ນີ້ມັນຊິຂຶ້ນອີກ 500 ກີບ.
ບໍ່ ເອົາອັນປະມານນັ້ນ ມາເບິ່ງວ່າຈະຕົກຖືກເທົ່າໃດ.
ຂໍບິນ ครับผม
ຫານໃຫ້ນຳມັນໄລ່ 23 ເອົາ 22 ໃຫ້ 10 ຮ້ອຍພັນ ຄັນແມ່ນຊື້ຢູ່ວຽງຈັນເນາະ
22. ຄັນຊື້ຢູ່ປະເທດລາວຈະໄດ້ຢູ່ປະມານ
48 ລິດ.
48 ລິດ.
48 ລິດ ເປັນເງິນຈັກບາດຄັບ? ເງິນ 2000 ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ຄືວ່າເກືອບລື່ນກັນໄປເກືອບ 10 ລິດ ສູງພໍສົມຄວນ.
ຄືໂຕແພງແມ່ນ 45 ບາດບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນຄັບ.
45 ບາດເນາະ ຊິມາລອງໃຫ້.
45 ບາດຄືອັນແກັສໂຊຮອນເດ້ 95.
95 ກໍຄືແອັດຊັງພິເສດ ບ້ານເຮົາຈະຂາຍຢູ່ 28,000 ຖ້າທຽບໃນເມື່ອກ່ອນກໍ 100 ບາດ.
ໂອ້ ຕໍ່ລິດນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ໃນເມື່ອກ່ອນ ຄັບ ໃນເມື່ອກ່ອນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ 100 ບາດມັນເທົ່າກັບ ໂອ້
530,000 53 ບາດ ອ່ານໄລ່ເລີຍເນາະ ຄືອັນໂຕດີເຊວ 95 ແມ່ນບໍ່ພີ່? 45 ບາດເນາະ. ຄັນເປັນເງິນລາວກໍຈະຢູ່ປະມານ
45 ບາດ.
45 ບາດ.
ຄັບ ແຕ່ວ່າຄັນເປັນ 95 ເບນຊິນແບບ ມັນຊິມີແກັສໂຊຮອ ແກັສໂຊຮອ 95 ເດ້ ແຕ່ວ່າເບນຊິນນັ້ນທີ່ເປັນຫົວເຊື້ອນີ້ ລິດລະ 50 ບາດ ທີ່ແພງສຸດນີ້ຄັບ. ມັນຊິມີເບນຊິນ 95 ແລ້ວກະແກັສໂຊຮອ 91 95 ຈັ່ງຊີ້ນະຄັບ ແລ້ວກະ E20 ຈັ່ງຊີ້.
ກໍມີຫຼາຍລາຄາໄປເນາະ.
ແມ່ນໆ ຄັບ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວນີ້ແມ່ນອັນຄືນັ້ນດີເຊວແມ່ນບໍ່? ທີ່ມັນເປັນນ້ຳມັນແດງເນາະ. ແອັດຊັງທຳມະດາກັບແອັດຊັງພິເສດ ຈະເອີ້ນປະມານນີ້ ຄືໂຕແພງສຸດໆເນາະ ຢູ່ລາວຫັ້ນຂາຍລິດລະ 28,000 ກີບ 28 29,000 ກີບ.
ຄັບ.
ແຕ່ວ່າຄັນນັ້ນໄລ່ເມື່ອກີ້ນີ້ໂຕ 45 ບາດເນາະ.
ແມ່ນຄັບ.
ຄັນທຽບເປັນເງິນກີບກໍປະມານ 23,800 ກັບປະມານ 24,000 ຊີ້ນະ ກໍຈະ
ຖືວ່າມັນອັດຕາເງິນເຟີ້ຢູ່ລາວມັນສູງຫຼາຍ ເພາະວ່າໃນ 24 25 ພັນ ເມື່ອກ່ອນມີແຕ່ 100 ບາດ 90 ບາດຫາ 100 ບາດນີ້.
ສົມພໍແລ້ວເຂົາພາກັນຂ້າມ ຂີ່ລົດຂ້າມມາຊື້
ຂີ່ລົດຂ້າມມາຊື້ທາງພີ່ ຄັບ.
ກະຕ່າງທ່ຽວເລີຍ.
ຕອນນີ້ກໍຄືມັນບໍ່ໄດ້ຕໍ່ແຖວຄືຢ່າງຝັ່ງທາງພຸ້ນຄັບ ຄືຄັນລັອກເຮົາວ່າງກໍເຂົ້າໄປເຕີມ ໄປເຕີມເລີຍ. ປະຢັດເວລາກວ່າ.
ມາທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໄປໃສ່ນ້ຳມັນກັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ແລ້ວນ້ອງກໍຈະພາພີ່ໆມາຊິມອາເມຊອນເນາະ ຂອງທາງຝັ່ງໄທແດ່ເນາະ ມາເບິ່ງດູວ່າມັນຈະຄືກັນບໍ່ ກໍຈະຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນແບຣນດຽວກັນ.
ມັນຈະແຕກຕ່າງກັນຢູ່ທີ່ນ້ຳແຫຼະບາງເທື່ອນະ. ແມ່ນ ນ້ຳມັນກໍເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນ.
สองสาม
ສະບາຍດີຈ້າ.
โกโก้ปั่นเท่าไหร่คะ 55 บาทค่ะ มอคค่าปั่นเหรอคะ มอคค่า 65 บาท มอคค่าปั่น 70 บาท อ๋อ มอคค่าปั่น 70 บาท ພີ່ນ້ອງ ຄັນແມ່ນຢູ່ລາວແລ້ວມີແຕ່ 38 ບາດ. ເອົາໂກໂກ້ປັ່ນຈອກໜຶ່ງ. ໂກໂກ້ປັ່ນหนึ่งนะคะ โดยค่ะ ເອົາຫຍັງບໍ່?
ເອົາ ບໍ່ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ.
เท่าไหร่คะ 55 บาทค่ะ 55 บาท 155 บาท ลูกค้ารับขนมเค้กและสินค้าพรีเมียมเพิ่มไหมคะ อะไรคะ รับขนมเค้กและสินค้าพรีเมียมเพิ่มไหมคะ ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
100 ບາດ. ບໍ່ມີຈ້າ ຫາກະມາແຕ່ຝັ່ງລາວ.
ມາຢາມຝັ່ງລາວ
ຂາຍດີບໍ່ຈ້າ ອາເມຊອນຢູ່ທີ່ນີ້?
ก็ขายดีอยู่ค่ะ ราคา 45 บาท ลูกค้าได้ซื้อที่ 100
ຫາກະໄດ້ຈັບເງິນຫຼຽນ. ເອົາຫຍັງບໍ່ອ້າຍ? ເອສເປຣສໂຊ ນ້ອງໄປສັ່ງ.
ນີ້ກະໄດ້ຫຼຽນພ້ອມເນາະ ອັນນີ້ເປັນຫຼຽນ ຫຼຽນ 5 ບາດ. ຄືຢູ່ລາວ
ພີ່ໆຄົນໄທກໍຄືຊິຮູ້ ດຽວນີ້ຄົນລາວບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຫຼຽນແລ້ວ.
ຢູ່ລາວບໍ່ມີຫຼຽນເນາະ ໃຊ້ເປັນຫຼຽນ ມີແຕ່ໃບ 5,000 5 ບາດ. ຄິວທີ 1 100 ແລ້ວ. ໄປ ຊື່ນໃຈ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ກະເຢັນຄືກັນເນາະ.
ແຊບຄືກັນເນາະ. ຕ່າງແຕ່ວ່າຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາເຄີຍພາພີ່ເອມາກິນເນາະ ເທື່ອແລ້ວນີ້ ລາວກໍວ່າ ເອົ້າ ຄືຖືກແທ້ ມາໄທເນາະ ແກ້ວນີ້ກະເທົ່າໃດເກາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ 65 ບາດ 55 ບາດ.
ມັນກະບໍ່ຖືກແຫຼະ ຄັນວ່າ
ເງິນໄທບໍ່ ຕີເປັນເງິນໄທກະປະມານແບບ 30 ປາຍພັນ.
ນະຊ່ວງທີ່ວ່າເງິນເຟີ້.
ນະຊ່ວງທີ່ເງິນເຟີ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວກໍມີແຕ່ 20 ພັນ. ໄປ ຈັກໜ່ອຍຊິພາໄປເລາະເຊເວັ່ນຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເຊເວັ່ນມານີ້ 3-4 ປີແລ້ວກໍ ຄິດຮອດເຊເວັ່ນ. ໄປ ມາທຸກຄົນ ສາວລາວພາທ່ຽວໄທເນາະ ບໍ່ເຈີຜູ້ບ່າວໄທເທື່ອຕອນນີ້. <laughs>
ເຈີແຕ່ FC ກັບແຟນຄລັບແໝ.
ເຂົາເຈົ້າຈື່ນ້ອງໄດ້ນຳ ເຂົາເຈົ້າວ່າເຫັນນ້ອງຕອນຄລິບໄປແລກເງິນ ເພິ່ນບອກວ່າ ກໍເລີຍບອກເພິ່ນວ່າ ແມ່ນແລ້ວ ນ້ອງໄປແລກເງິນມາທ່ຽວໄທນີ້ນະ ວັນທີ່ຈິງຈະພາເອື້ອຍໄປຕົວະ ກໍເລີຍໄດ້ຢ່າລະພາບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າມີມາດຕະການບໍ່ນ້ອງ?
48 บาทค่ะ Hello, welcome.
ໄປເບິ່ງເລື່ອງນ້ຳກິນກ່ອນ.
ເອົາ ໂອ້ຍ ບ້ານນອກເຂົ້າເມືອງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເດີນທາງທີ່ວ່າຈະໄປຊຽງຄານເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍເລີຍຈະມາແວ່ຊັອບປິງຊື້ອາຍ ກໍໄປກິນຢູ່ລົດ. ອຸ້ຍ ຢູ່ບ້ານຍັງບໍ່ມີແບບນີ້.
ສາຍລຸ້ງ.
ຫໍ່ແບບ ຕົວນີ້ຢູ່ລາວຍັງບໍ່ມີເລີຍ. ຊື້ໄປຊິມກ່ອນ. ລົດນີ້ກໍຂາດຕະຫຼາດ ເອົາໝົດເລີຍ. ເປີດຮ້ານຂາຍໄດ້ເລີຍ ເຂົາຊິເອົາຫຼາຍປານນີ້.
ຢາກນ້ຳຫວານນະ.
ເອີ ໄປ ໄປກິນນ້ຳຫວານ. ອຸ້ຍ ອັນນີ້ກໍແຊບ.
ມີຫຍັງຢາກສອບຖາມເອື້ອຍເພິ່ນກໍໄດ້ເດ້ນະ.
ເອີ ເອົາ ເພິ່ນກໍມີພະນັກງານຄອຍບໍລິການເນາະ. ຢາກໄດ້ຫຍັງຖາມໄດ້ ດຽວເພິ່ນພາໄປຊື້ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຢາກເລາະ ເຮົາຢາກເບິ່ງທຸກໆຢ່າງເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ມາ 3 ປີແລ້ວແມ.
5 ບາດ. ນ້ຳ ນ້ຳ ເອົານ້ຳຫຍັງ? ເອົາຫຍັງບໍ່?
ໄປອີກກ່ອນ ໄປອີກກ່ອນ ຍັງເບິ່ງກ່ອນ. ແປກຫູແປກຕາດີ ບໍ່ໄດ້ມາດົນລະ. ເອົາຊີວິດອີກໜຶ່ງແກ້ວກໍໄດ້.
ສີໃດ?
ສີຫຍັງກໍໄດ້ຄັບ.
ສີນີ້ບໍ່?
ສີແດງລອງເບິ່ງກໍໄດ້ຄັບ. ໂອເຄ ພໍແລ້ວ.
ບິວຕີ້ບໍ່? ບິວຕີ້ດຣິງ ກິນແລ້ວຜິວສວຍ. ເຮົາຊິກິນວະ? ກິນ.
ໄປ ບັດນີ້ເຮົາໄປໄລ່ເງິນກັນ. ອຸ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ ຕ້ອງມາໄປຄິດເງິນ.
ຄິດຕັງ.
ຄິດຕັງ ຄິດເງິນວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ເອົາ ໄປ ໄປ ໄປ.
ອີຫຍັງອັນນີ້?
ເບເກີຣີ ໄປ. ໂອ້ ອ່ະ.
ຊ່ອງໄຫນຄະ? ບໍ່ໄດ້ປາກເໝັນເດີ ແຕ່ວ່າສະອອນຢູ່ດີມັນຫຼາຍ.
ຢູ່ລາວບໍ່ມີແມ.
ຢູ່ລາວບໍ່ມີໄດ໋ອັນນີ້.
ຈະເປັນຂອງແບັດແມນ.
ຢູ່ລາວບໍ່ມີ. ຈັດເລີຍ ບັກຫຼາຍເລີຍ. ດຽວແມ່ ສ່ວນຫຼາຍຢູ່ລາວກໍຈະເປັນລົດນີ້ ສີຟ້າ ສີຟ້າ ສີນີ້ ສີນີ້ ສາມສີ. ໝົດເທົ່າໃດເນາະ? ເຊເວັ່ນຮອບແລກ.
เป็นรายการ 15 ชิ้นค่ะ 396 บาทนะคะ 2 บาท เหลือ 389 บาท
ໂອ້ 389 ບາດ. ຄັນເປັນເງິນລາວດຽວນີ້ເນາະ ຢຽບ 200,000 ແລ້ວເດ້ນີ້.
ເອົາເງິນມາລູກ.
รับเงินสดมา 1,000 บาทนะคะ
รับเงินกีบไหมคะ
เงินกีบ เงินลาว
ไหมคะ
ขอขอบคุณค่ะ
บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว เอาอันนี้
เท่าไหร่คะ เบิ่งดู
38 บาทค่ะ ใส่ด้วยกันเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ 50
ນີ້
ບໍ່ມີຫຼຽນຫຼາຍ. 10 20 30 30 เท่าไหร่คะ
38
38 ເອົາໄປ 20 ນີ້ໃຫ້ກໍໄດ້ນະ ຈຶ່ງໄວ ຈຶ່ງໄວ. ເອີ
ອ່ະ
ນີ້ ເອົາໃຫ້
30 5 5
40.
รับเงินสดมา 40 บาทนะคะ ตังทอน 2 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ ນີ້ ຕອນນີ້ກໍເອົາໄດ້ເຄື່ອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ກາເຟໄປກິນແລ້ວ. ດຽວຈັກໜ່ອຍຊິໄດ້ເດີນທາງໄປທີ່ອີ່ຫຍັງກໍ ຊຽງຄານຕໍ່ເນາະ. ຝາກພີ່ໆເນາະຕິດຕາມເນາະ. ຕໍ່ໄປເນາະຈະໄດ້ເດີນທາງໄປທີ່ຊຽງຄານຕໍ່ເນາະ. ຝາກພີ່ໆທຸກຄົນຕິດຕາມນ້ອງແດ່ເດີ ແລ້ວກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ວ່າບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ ແລ້ວກໍຄອມເມັນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຕະຫຼອດມາ. ອ່ານທຸກໆຄອມເມັນເດີ. ບາຍບາຍ ແລ້ວເຈີກັນໃໝ່ພີ່ໆ.
ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ຂໍຖາມແດ່ ເຫັນລາວຢູ່ໃສ? ຮູ້ຈັກລາວໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ຢູ່ໃນຄລິບຈ້ະ.
ຄລິບອີ່ຫຍັງທີ່ເຫັນລ່າສຸດ?
ຄລິບອະໄລ? ຄລິບຢູ່ໃນເຟສນັ້ນນະຈ້າ.
ຮະ ແລ້ວເຮັດໄດ້ຄືຈື່ລາວໄດ້ ຄືຈຳລາວໄດ້?
ເຫັນເອື້ອຍເພິ່ນວ່າແມ່ນດາລາຈ້ະ.
ໂອ້ຍ ຮູ້ບໍ່ວ່າແມ່ນໃຜນີ້? ບໍ່ຮູ້ຊ້ຳ ແຕ່ມາຖ່າຍກ່ອນເພິ່ນວ່າ.
ເອື້ອຍເພິ່ນໃສ່ໜູມາຈ້ະ.
ເອີ ໂດຍໆ ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ.
ແຕ່ວ່າເອື້ອຍໄດ້ຕູ້ແຄດເຊຍເພິ່ນຮູ້ຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນຈຳຊື່ບໍ່ໄດ້ຈ້ະ.
ໂດຍ ຊື່ນ້ອງເດີ ບອກເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ສະບາຍດີເອື້ອຍເພິ່ນນຳເດີ. ນ້ອງເດີ ຈ້າ. ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບນຳນ້ອງພຸດທະສອນ ຫຼິ້ນ MV ອ້າຍບຸນເພັງກາຕູນເດີ.
ຈ້າ.
ໄດ້ຄ່ະ.
ໄດ້ຄ່ະ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ໄປ ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນເອື້ອຍຜູ້ນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນຈ້ະ ເອື້ອຍຜູ້ນັ້ນລະ ເພິ່ນຢາກມາຖ່າຍນຳຢູ່ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ກ້າ ເພິ່ນຢາກອາຍ.
ເອີ ໄປ ດຽວຍ່າງໄປຫາເລີຍ.
ເອື້ອຍນົກອຽງຈ້ະ.
ເອີ ດຽວຍ່າງໄປຫາໃຫ້ເລີຍ. ເອີ ບໍ່ທັນບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ສວຍ. ເອົາ ດຽວເຂົ້າກ້ອງບໍ່ໄດ້.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາ ມັນຄືບໍ່ຕິດ?
ຕິດ ມາ ໂອ້ຍ ມາຊິຖ່າຍໃຫ້. ເອີ ຂໍ ໜ້າມານີ້ ມາແຈ້ງໆ ມັນຈະງາມ. ໜຶ່ງ ສອງ ອັນນີ້ກີ້ນີ້ມັນເປັນວິດີໂອແໝ. ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ
ຂອບຄຸນຄ່ະພີ່ນົກອຽງ.
ຮູ້ບໍ່ລາວແມ່ນໃຜ?
ໜູຕິດຕາມຢູ່ ແຕ່ວ່າໜູຈຳຊື່ບໍ່ໄດ້.
ເຄີຍເຫັນຄລິບຫຍັງຂອງລາວ?
ເຫັນຄລິບ ຄລິບທຸກຄລິບເລີຍຈ້ະ ຄລິບອັນທີ່ວ່ານ້ຳມັນຢູ່ປະເທດລາວ ອັນ ຈ້າ ແລ້ວກະເຫັນນັ້ນຖ່າຍຄລິບໃນທີວີ ກັບພີ່ເຕົາພູສິນຄ່ະ.
ເອີ ນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນຢູ່ພຸ້ນນະຍາກຫຼາຍ ຂາດແຄນຫຼາຍ ຢູ່ນີ້ສະບາຍເນາະ.
ຈ້າ.
ເອີ
ອິດສາປະເທດໄທແບບສ່ຳຊິໃສ່ເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງຕໍ່ຄິວຍາວຄືຢູ່ລາວ. ຢູ່ລາວນະ ປ້າ ລົດຕິດກັນເຕັມເລີຍ.
ສູ້ໆຄ່ະ.
ຄ່ະ ໜູເບິ່ງທຸກຄລິບເລີຍຄ່ະ.
ຂອບຄຸນຄ່ະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ປະຊາຊົນລາວເຮົາແດ່ເດີ.
ເອີ ເອົາ ຝາກເຖິງຄົນລາວແດ່ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄົນລາວແດ່. ເວົ້າອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ສຳລັບໃຫ້ຄົນລາວເບິ່ງຢູ່.
สู้ๆ ก็ได้
สู้ๆ เด้อค่ะ ให้กำลังใจคนลาวนะคะ สู้ๆ ค่ะ
คันอยากที่ใส่สบายแล้วมาใส่อยู่พี้ก็ได้ เอื้อยเพิ่นบอก
<laughs>
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะ ทุกคนเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ มื้อนี้ก็ช้อปปิ้งไปได้น้ำไป แล้วก็เจอ FC เฮานำเนาะ เอื้อยนกเอี้ยงเนาะ ดีใจที่เพิ่นมาทักเนาะ แล้วเจอกันทุกคน บ๊ายบาย.